สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อ่า เป็นคลิปพลังงานบวกสำหรับคุณเนาะ แล้วก็ในช่วงเวลานี้นะคะ ใครที่เขากำลังรู้สึกนึกถึงคิดถึงชาวธาตุไฟอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ มาเริ่มกันเลย พลังงานของชาวธาตุไฟ สิบไม้เท้า สิบดาบ ยังไงคะเนี่ย มี The High Priestess นะคะ มี Hierophant มันมีเรื่องของ step การปล่อยวางกับสถานการณ์ปัญหา หรือการพยายามที่จะแบบหาแนวทางทางออกที่ดีเนาะ สิ่งที่คุณตั้งใจ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ มนคิดว่ามัน มันมีเกณฑ์ที่คุณจะหาทางออกของปัญหาหรือว่าของสถานการณ์นั้นๆเจอได้ อืม มันเป็นลักษณะของการปล่อยวางกับ บางเรื่องแล้วก็บางสถานการณ์เนาะ สไตล์ที่เกิดขึ้นนะคะ มนว่ามันจะมีทิศทางของการทำตามสัญชาตญาณ การที่ชาวธาตุไฟเองอาจจะทำตามความรู้สึกของตัวเองเป็นส่วนใหญ่ พูดถึงความพยายาม ความมุ่งมั่น ความตั้งใจ การที่เราจะใส่ความพยายามเข้าไปอย่างมากกับเป้าหมายในชีวิตตัวตนของเรานะคะ ประมาณนั้น เป็น step ของทิศทางความแตกต่าง แต่ให้ way ที่มันแบบมีแรงดึงดูด มีแนวโน้มที่จะขยับไปต่อได้เนาะ เอ่อ ถ้าคนภายนอกมองมาถึงชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ในเวลานี้อาจจะมี feeling ที่เป็นแบบ ดูคุณเดาทางยาก เดาใจลำบาก ไม่ ไม่รู้ว่าเป็น step ความคิดหรือว่าอยู่ในโซนพลังงานความรู้สึกแบบไหน อืม ให้ ให้ความรู้สึกว่าคุณเป็นคนมุ่งมั่น คุณเป็นคนตั้งใจนะคะ ในการออกแรงหรือว่าในการใส่ความพยายามกับเรื่องบางเรื่องกับ บางสถานการณ์ที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา เออ ใส่ passion อย่างเต็มที่ มุ่งมั่นตั้งใจมากๆกับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น แล้วก็อยู่ในทิศทางที่พร้อมลุยเสมอ เนาะ ที่ผ่านมาชาวธาตุไฟคุณอาจจะเจอ อะไรที่มันเป็นประเด็นของความทุกข์ ความเศร้า ความเสียใจ หรือความผิดหวัง หลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ได้เป็นไปตามแผน ไม่ได้เป็นไปในแบบที่ มุ่งหวัง แล้วก็ตั้งใจ มันจะมีการฟื้นฟู มันจะมี การทำให้สิ่งต่างๆ มันเติม มันเต็มในพลังงานความรู้สึกของเรา เอ่อ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณเลือกทำตามสัญชาตญาณความรู้สึก ถ้ามีปัญหาอะไรที่รู้สึกกดดัน เพราะว่าคุณอยากจะวางกับสถานการณ์นั้น วางกับปัญหา นั้นๆ ให้เราสามารถจะ เดินหน้าหรือไปต่อใน step ต่างๆได้นะคะ ประมาณนั้น สำหรับทิศทางพลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้เนาะ ก็ขอดูลัคนาราศีหน่อยนะคะ ว่าใครที่เขากำลังนึกถึง คิดถึงชาวธาตุไฟอยู่เนาะ การเปลี่ยนเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงจะไปในเวไหน ชาวพฤษภนะคะ กุม มีน กุมซ้ำนะ แล้วก็สิงห์ ฉะนั้น step เรื่องราวอะไรต่างๆ มันจะมีทิศทาง เนาะ ที่มันจะสอดคล้องสอดรับของมันเองนะคะ เออ มันคิดว่าสถานการณ์ดูเป็นอะไรที่คุณ ดูเหนื่อย มากๆเหมือนกันในช่วงเวลานี้ ฉะนั้น เราไปดูกันหน่อยว่าพลังงานด้านบวก พลังงานดีๆ พลังใจที่จะให้กับชาวธาตุไฟในช่วงเวลานี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ใครที่เขากำลังนึกถึงคิดถึงคุณอยู่นะ มีพลังงานในเรื่องของความแฟร์ ในเรื่องของความยุติธรรมขึ้นมา มีพลังงานที่เป็น step ของการ support ในเรื่องของจิตใจ พลังงานความรู้สึก ทิศทางของ passion โอกาสและทางเลือกนะคะ ที่จะเกิดขึ้น จุดโฟกัส การลง detail การใส่ใจรายละเอียดต่างๆ เพราะว่าคนคนนี้เขาเข้ามาโฟกัส เข้ามาลง detail ในความแบบเป็นตัวตนของคุณ แล้วมันก็ว่าเป็น step ที่ เราก็จะรับรู้ได้ถึงแนวโน้มอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น พลังงานการ support นะคะ support คุณในด้านต่างๆ ให้ความสัมพันธ์นี้มันได้ก่อเกิดความแฟร์ ก่อเกิดความยุติธรรมหรือตัวคุณในช่วงเวลานี้ ถ้าอยากจะเสริมหรือเพิ่มเติมในเรื่องของพลังงานกำลังใจในความรู้สึก มนคิดว่าเป็นการเสริมด้วยพลังงานในแง่มุมของการเข้าใจตัวตน เข้าใจตัวเองให้ให้มากยิ่งขึ้น เออ ให้ step ต่างๆมันได้ flow ไปในรูปแบบที่ควรจะเป็นในรูปแบบที่ตั้งใจได้เนาะ แล้วก็มันอาจจะมีเรื่องของจังหวะการรอคอยนะคะ แต่มนคิดว่าคุณจะได้เปิดมุมมอง เปิดทัศนคติให้กว้างขึ้น ได้เห็นถึงแนวทางอะไรต่างๆในชีวิตมากขึ้น บางคนถ้าดีลกับคนทางไกลเนาะ แต่ว่ามันก็มีจังหวะของการรอคอยที่จะมาเจอมาเจอกัน แล้วก็ คุณจะมีพลังงาน partner เข้ามาในชีวิต มีโอกาสและทางเลือกให้คุณได้ตัดสินใจ ก็อยู่ที่คุณ คือเรารู้สึกว่ามันจะมีการ support เข้ามาทางความรู้สึก พลังงาน supportive ในเรื่องที่คุณต้องเดินต้องก้าว เออ ไปใน way ใน step ที่เป็นตัวตนของคุณเองนะคะ สิ่งที่มุ่งหวังแล้วก็การโฟกัสกับสิ่งต่างๆที่เป็นตัวตนของคุณเอง เอ่อ เราดูคำแนะนำจากไพ่หน่อยสิ ไพ่อยากบอกอะไรคุณบ้างนะคะ มีไพ่ The Tower มีไพ่ Death สิบเหรียญ แล้วก็สิบดาบ อ่า ลักษณะพลังงานความรู้สึกเหมือนว่ามันเป็นการ healing การฟื้นฟู การเยียวยาพลังงานจิตใจนะคะ การที่จะเติมเต็มบรรยากาศพลังงานความรู้สึกให้มันเต็มที่มากๆ ให้มีพลังงานความสุข พลังงาน happiness การ rebirth กับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น การฟื้นฟูนะคะ เรื่องราวจิตใจและเรื่องเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่จะมาถึงคุณ การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น การได้ฟื้นฟูความสัมพันธ์เดิมๆสำหรับบางคนได้ healing เยียวยาจิตใจ คือต้องบอกแบบนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ปลดล็อกได้ ending กับปัญหา แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่มันเซอร์ไพรส์ความรู้สึกคุณมากๆ ให้คุณได้ปรับเปลี่ยนไปอยู่ในพื้นที่ของความสุข พื้นที่ safe zone ในแบบที่คุณมองหาหรือที่คุณตามหานะคะ ประมาณนี้เลยจ้ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะ อยากให้เพื่อนๆรับชมรับฟัง รับแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้ไปนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ